โหเป็นไงพี่เซมิน
สุดยอดเลย
เท่เลยนะโอ้โหดูดินี่จักรยานสวยๆครับเพื่อนๆดูนี่อันนี้เป็นอะไรจักรยานอะไรตัวนี้เป็น
ใช่ จักรยานเสือ
เสือภูเขาตัวนี้เป็นจักรยานเสือภูเขานะครับเนื่องจากนี่เห็นไหมเขามีระบบโช้คหน้านิ่มๆนิ่มๆนุ่มๆเลยนะแล้วก็มีโช้คกลางอีกตัวหนึ่งนิ่มๆนุ่มๆเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นเสือภูเขาที่ให้เกียร์ทั้งหมดเท่าไหร่21 speed นะหน้า3หลัง7นะครับรวมเป็น21 speed นี่ดูดิหลัง7นะหลัง7 1 2 3 4 5 6 7นะครับแล้วก็ข้างหน้า3นะจานข้างหน้า3นะครับรวมเป็น21 speed นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยตัวเนี้ยขี่แรงๆขี่เร็วๆไม่ต้องกลัวอะไรเลยดูเบรกที่เขาให้มาเป็นนะครับจานเบรกเป็นดิสเบรกแบบรถมอเตอร์ไซค์แล้วไม่ใช่เบรกก้ามปูแล้วนะทุกคนนี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้ดูด้านหลังนี่ครับเห็นไหมด้านหลังที่ให้มานะก็เป็นจานเบรกเหมือนกันนะเป็นดิสเบรกแล้วไม่ใช่เบรกก้ามปูเพราะฉะนั้นเวลาขี่เร็วๆเป็นไงพี่เซเมนมั่นใจไหมเวลาเบรก
ใช่
หนึบเลยใช่ไหมหนึบเลยนะตัวนี้โคตรดีโคตรล้ำโคตรสวยเด้อ
หนึบเลย ใช่ ไม่
ดูทุกคน
สวยมาก
โอ้โห โคตรเหมาะ ดูดิ เป็นไง โคตรดีเลยนะคันนี้สวยไหมสวยเลยเนาะ
สวย
และที่สำคัญตัวนี้นะอีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญคือตรงกลางนี่สามารถพับเก็บได้นี่พี่เซนมินเอาขาปิดไว้นะ <laughs> นี่ พกใส่รถยนต์รถเก๋งเอาไปนะสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้เลยตัวนี้อย่างดีนะครับพับเก็บกลางแล้วเหลืออันหน่อยเดียวนะโคตรดีนะตัวนี้
ใช่ ซื้อให้ลูกให้หลานนะ
ใช่ถ้าเพื่อนสนใจนะครับซื้อเอาไว้เป็นของขวัญให้ลูกให้หลานนะโคตรดีใช่ไหมเด็กๆนะมีความสุขแน่นอนนะหรือจะซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองก็ดีเลยเอาไว้ออกกำลังกายใช่ไหมเพื่อนๆสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับสำหรับเรื่องราคานะกดดูในตะกร้าเลยใช่ไหมพี่เซมินเพราะว่าพี่เซนเอกกับพี่เซมินเป็นเพียงผู้รีวิวเท่านั้นนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่แล้ว ใช่
ส่วนราคานะเป็นของผู้ขายอยู่ที่ว่ารอบไหนเขาจะจัดโปรโมชั่นแบบไหน
ใช่
นะถ้าได้
สนใจเลือกซื้อสินค้าเลือกดูสินค้าก่อนได้ใช่ไหม
เลือกดูราคาก่อนกดเข้าไปที่ตะกร้านะดูราคาก่อนนะถูกใจโปรโมชั่นช่วงไหนแล้วซื้อช่วงนั้นก็ได้นะ
ใช่ ใช่
ถ้าสนใจก็
กดดูกดเลือกซื้อสินค้ากดได้ที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ